สวัสดีค่ะ ร้านขวัญมอเตอร์ซาวค่ะ คันนี้ค่ะกับการติดตั้งคันแรกของประเทศไทยค่ะ ADV สามห้าศูนย์ กับไฟสปอตไลท์ร้านขวัญ สี่สิบ วัตต์ ดูความเก๋เท่นะคะ ยึดเป็นตำแหน่งนี้แล้วก็ที่สำคัญค่ะ สี่สิบ วัตต์ของเราเนี่ยมีการ์ดด้วยนะ ใครที่อยาก
อ่าแล้วแต่เราและลูกค้ากาดก็เพิ่มนิดนึงนะฮะ
อืม อ่า ใครที่อยากได้ติดการ์ดก็จะเพิ่มราคานิดนึงนะคะ นี่จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ สเต็ปไฟทำได้เหมือนกันค่ะ เปิดสีขาว park ไฟสูงขอทางได้เลย เปิดไฟสีเหลืองสามารถ park ไฟสูงขอทางได้เลย คันนี้ของสำนักนะคะ หอยทากซิ่ง เดี๋ยววันนี้ให้เขารีวิวลำแสงให้หน่อยนะคะ นี่นะคะ เอาละค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากติดตั้งไฟสปอตไลท์ ติดต่อร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์ได้เลย โอเค สวัสดีค่ะ